โอ้โห นี่แหละครับทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮานะฮะ เห็นคลิปนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยามนะครับที่ได้รำถวายปู่ย่าแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาคเต็มตัวนะครับ ซึ่งภายในคลิปนั้นนะฮะมีการรำถวายด้วยท่วงท่าที่งดงามนะครับ ก่อนที่คุณธัญญ่านะครับจะค่อยๆมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปครับ คือคล้ายๆดูแล้วเหมือนทรงตัวไม่ค่อยอยู่นะแล้วก็มีการเขียนกระดานเป็นตัวเลขต่างๆ ก่อนจะเผยท่ารำที่อ่อนช้อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะฮะ ล่าสุดนะครับทีมข่าวได้ติดต่อไปยังคุณธัญญ่านะครับ เพื่อถามถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นภายในคลิปนะครับ ซึ่งคุณธัญญ่าก็ได้เปิดใจว่า ในระหว่างที่รำเนี่ยรู้สึกตื้นตันแบบแปลกๆนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลานั่นเองครับ
หนูรู้สึกว่าหนู หนู มันมันตื้นตันแบบแปลกๆแล้วมันจะร้องไห้ตลอดแล้วแต่หนูก็ก็ก็เก็บอาการแล้วก็มีเหมือนแบบมันรู้สึกร้อนตรงที่หัวที่คออย่างเงี้ยค่ะต้นคอข้างหลัง
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นมัน แบบมือมันไปเองโดยที่แบบมันเหนือการควบคุมซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดจากอะไรถ้าเป็นความเชื่อของหนูเองหนูก็คิดว่า ท่านอาจจะมาแบบ คือเราก็คือเรานะคะคือเราไม่ได้บอกว่าท่านมาลงเรามามาสิงเราอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือไม่ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่คือหนูกับพี่ลาล่าคิดกันแล้วเหมือนแล้วก็ถามท่านอาจารย์ต่างๆอาจารย์ก้อนคำ
ค่ะ อืม อืม
อาจารย์เติ้ลอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็บอกว่าเหมือนท่านอะมาแบบมาประสิทธิ์ท่ารำให้มา มามาอยู่ข้างๆมาอยู่ข้างหลังมาอยู่หัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะอยู่บนหัวเรานี่แหละซึ่งท่าที่รำไม่ใช่ท่าที่หนูฝึกมาเลยค่ะแล้วก็ทุกคนจะรู้ว่าหนูรำแข็งมากแต่วันนั้นเป็นวันที่ที่รำแบบโอ้โหมาดูคลิปย้อนหลังยังตกใจว่าตัวเองทำไมรำสวยขนาดนี้เพราะว่าหนูเป็นคนมือแข็ง
อืม พอหลังจากวันนั้นแล้วค่ะ ณ ตอนนี้คือแบบ อ่า การงานของเรา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในความรู้สึกของเรามันแบบดีขึ้นไหม หรืออะไรไหม ยังไงค่ะ
ก็
เป็น มีงานไหม?
ดีขึ้นดีขึ้นเลยค่ะเออ
อืม อือ ๆ ๆ
เรากำลังแบบสร้างโซเชียลที่ชื่อว่าลูกสาวพญานาคทั้งแฟนเพจแล้วก็ TikTok ค่ะ
อา
แล้วก็ เอ่อวันนั้นคือเปิดเปิดแฟนเพจได้แค่หนึ่งวันค่ะ
อืม
ก็คือตื่นเช้ามาลงลงคลิปที่รำแล้วก็ลงรูปลงอะไรคือตอนนี้คลิปที่รำคนน่าจะดูเป็นล้านแล้วค่ะในในแฟนเพจแล้วก็คนกดติดตามแฟนเพจเยอะมาก
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ น้องธัญญ่า <chuckles> ได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ